สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพุธเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ 17 เดือนกันยายนอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ.ศ. 2568 มื้อเช้านี่ฝนตกรินพี่น้อง เป็นอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดกะแดด แดดกะครึ้ม แม่ครัวไปยามตงพี่น้อง ไปยามไผแงง มาเด้อ มากินข้าวนำแม่ครัวเด้อ หมกปลาซิว นี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็แจ่วกุ้ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ มา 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 มากินข้าวนำแม่ครัว แม่ครัวว่าสิเอา คลิปนี้ เมื่อกี้นี่แม่ครัวลงเจ๊เมืองไหมไปเนาะ เจ๊เมืองไหมลงไปแล้วมื้อเช้านี้ บาดนี้คลิปนี้แม่ครัวว่าจะลงสูตรถอย เพราะว่า FC ขอกันมาหลาย FC ขอกันเข้ามาหลายว่าสูตรถอย ลงเร็วๆ ในเด้อแม่ครัวว่าซั่น กล้วยแขวนไว้ถ้ากินพี่น้อง ผู้ใดมากก็กิน ผู้ใดมากก็กินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัวสิลงสูตรถอย แต่ว่าสิไปนาอยู่ดิ มื้อนี้สิไปตักหอย แล้วก็สิไปตักกบ หอย FC แม่ เพิ่นสั่งแม่พันธุ์หลายเติบเนาะค่ะ 500 โตเนาะ เพิ่นสั่ง 500 โต มื้อนี้แม่ครัวสิไปตักหอยให้พี่น้อง FC ตอนบ่ายๆ จั่งสิได้เอาไปส่งเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา กินข้าวแล้ว แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางสูตรถอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรถอย อ่ะ เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อ แม่ครัวสิไปลงตัวเลขให้ ผู้ใดถ่าผู้ใดคล้องบ่ต้องคล้องโดน เพราะว่าเป็นสูตรของแม่ครัวเอง ลงให้เองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทำเสร็จแล้วสูตรใดเฮ็ดแล้วก่อนคือลงก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสูตรของแม่ครัวแตกทุกสูตร สูตรตัวเลขบ่ว่าสิเป็นสูตร บ่ว่าสิเป็นประกบคู่ อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพร้อมๆ กันหลังจากกินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำแม่ครัวเด้อ หมกปลาซิว แล้วก็แจ่วกุ้ง อ่ะ ถ้าเบิ่งตัวเลขพร้อมๆ กันค่ะ อ่ะ ค่ะพี่น้อง กินข้าวแล้ว หมกปลาซิว ตำแจ่วกุ้ง ใส่ใบบักกอก แซ่บคักอยู่เด้ล่ะพี่น้อง <laughs> กินกับหลานไพร่ <laughs> อ่ะ ไผกะถ่าไผกะคอง สูตรถอยนี่เป็นสูตรที่ใช้งานได้ดีมากพี่น้อง สำหรับแม่ครัว เพราะว่าลงมาแต่แม่ครัวเปิดช่องพุ้นละ อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง <coughs> วันที่ 1 เดือน 10 ดิบัดเนาะ วันที่ 1 เดือน 10 มีงวดนี่ล่ะหลุด งวดที่อันอิหยังเกาะ อันสัญจรจังหวัดตากเห็นไหม ธรรมดาแล้วสูตรนี่สิบ่ค่อยหลุดดิพี่น้อง มีอัน มีสัญจรจังหวัดตาก หลุด นี่ สำหรับบนล่างเดินดีเด้อ ให้เฮ็ดสูตรกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าสูตรนี่กะเฮ็ดกันยากเติบอยู่ หาลางเทื่อแม่ครัวเฮ็ดคักๆ แล้วถิ่มสมุดกับปากกาหนี <laughs> ปวดหัวพี่น้อง คิดบ่ออก ซอกบ่ถึง โอ้ นี่แหละเพิ่นว่าเส้นเลือดในสมองแตก มันสิเป็นแนวนี้ดีเนาะ บ่ได้แท้ อ่ะ สูตรถอยนี่เป็นสูตรที่เท่าไหร่ล่ะ บ่นับบ่ถ้วนแล้ว เป็นสองหน้ากระดาษแล้ว งวดที่ผ่านมา 64 กอดคอกันมา 46 กอดคอกันมา บาดนี้สูตรบนล่างเดินดีพันเข้าเทิงบนเทิงล่างบาดนี้พี่น้อง แม่ครัวจับแต่ 58 ให้ บัด 46 แม่ครัวบ่จับ เพราะว่าแม่ครัวว่าเป็นตัวเลขที่ของแม่ครัวนี่เป็นตัวเลขที่บ่น่าลงทุน โอ้ย มันก็บ่น่าลงทุน <laughs> มาเทิงหัวท้ายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ครัวสิเดินทางเฮ็ดคลิปแล้ว สิออกไปทุ่งนา สิไปจับกบ แล้วก็เอฟซีเพิ่นสั่งแม่พันธุ์หอยก็ประมาณ 500 โต จะเป็นหมดไปเพิ่นมื้ออื่น หรือสิเป็นมื้อแลงก็บ่รู้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหาเวลาว่างเข้าไปพุ้นละเนาะ จั่งค่อยสิได้ไปฮอดเพิ่น <coughs> สูตรถอย ใส่ล่ะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ว่าโตเฮามักบ่ งวดเมื่อกี้นี่ ลงคู่ได้เลขคู่เบิด แม่ครัวสรุปคลิปนั่นล่ะ ลงคู่ได้เลขคู่เบิด ท้ายกะคู่ ล่างกะคู่ บนกะคู่ คิดว่าอยู่ เลขคือมันสิมาออก 246 บ่ เลขคู่บ่ ถ้าเป็นเลขคู่มันต้องเป็น 246 <coughs> แม่ครัวเว้า เป็นคู่อีหลี รอบนี้คือกันนี่ เลขเป็นคู่มาหลายแล้วดิ เนาะ มันสิมา 6 อีกบ่เลข งวดนี้ก็ได้ 864 ก็เข้า 65 งวดนี้ก็ได้ 864 เอ้า เลข 864 นี่คือบ่อยแท้เนาะ งวดนี้ก็ได้ 864 864 ออก 87 ล่าง 864 ออก 852 เข้าหลักร้อย 864 เข้าหลักร้อยหลักสิบ 864 อีกแล้วนี่พี่น้อง มันสิมา 6 อีกบ่เลข บ่มา 6 ก็มา 8 ละไป เนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของสูตรถอย เอาไว้ถ้าใส่หลักสิบหลักหน่วยเฮาเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมากอดคอกันมา 6446 รอบนี้ 8 กับ 6 กับ 4 จะเป็นตัวไหน อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่ง สำหรับแม่ครัวปล่อยแล้วสูตรถอย พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มักชอบกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ